เช้านี้นะครับในรายการของพี่หมาแก่นะเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ก็คือมีคลิปออกมาแล้ว มีคลิปออกมา เป็นคลิปเสียงแบบดุดัน เสียงคล้ายๆลุงป้อม รายการเขาบอกแบบนั้น รายการเขาบอกลุงป้อมแต่ว่านี่ไม่ไม่รู้มัน เอ ไอ หรือเปล่าแม่ อ่ะก็เดี๋ยวไปฟังดูนะขอบคุณคลิปนะจากรายการ เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand มีการโซะกันเกิดขึ้นเรื่องเงินเรื่องทองมีการบอกว่าไม่ออกยังไงก็ไม่ออกจากหัวหน้าพรรคต่างๆเสียงคู่เสียงคู่สายอีกฝั่งหนึ่งก็คือหลุดออกมาจากหลุดออกมาจากฝั่งคนโทรหลุดออกมาจากฝั่งของเอ่อคนที่อยู่กับลุงป้อมข้างกาย ต้องเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเสียงของคู่กรณีเนี่ยหรือเสียงอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมาจากโทรศัพท์เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่อัดเนี่ยต้องไปอยู่ฝั่งนั้นอยู่ฝั่งของทางลุงป้อมอืมเกิดเป็นหนอนแม่ออกมาซอกก่อนบ่อนทำลายหรือเปล่า
ทำไมครับ
จะให้กูลาออกจากหัวหน้าพรรคเหรอ
ผมผมไม่ได้พูดนี่ครับ
ฮะ
ผมไม่ได้พูดครับนาย
กูไม่มีออกเลยนะมึงจำไว้
ผมไม่ได้พูดครับนายผมไม่ได้พูด
แล้วแบ่งแบ่งแบ่งเงินแบ่งทองกันแบ่งยังไงวะ
ผมผมไม่ทราบอะไร
อ้าวแล้วมึงคน รับเงินมาแล้วไม่จ่ายอ่ะ
ครับ
ฮะ ฮะ
เรียนนะครับนาย
อะไรนะ
มันมันอะไรนะครับนายถามอะไรครับ
ว่าไงนะ บอกว่าแล้วเงินจ่ายไหนบอกว่าจะไม่ให้กูจ่ายฮะ ฮะ
ครับ
แล้วไง
ผมไม่รู้ว่าไหนไปไหนไปครับ
อะไรนะ
เดี๋ยวมันจะเดี๋ยวมันจะผมเข้าไปอธิบายให้ฟังครับ ถึงข้อมูลหน่อยครับ
อ่าโอเค
ครับครับ ฮัลโหล
ว่าไง